<laughs> อะไรเนี่ยน้องน้องหวัดดีก่อนเลยนะวันนี้ก็ผมพี่สโมนะวันนี้ก็ไม่ต้องไปละอะมันคือเกมอะไรไม่รู้แต่คนเล่นอย่างเบิ้มหมายถึงจำนวนคนนะเข้าไปดิเข้ามาดิน้องเข้ามาดิชาสโต bro
Go, bro, let's go.
Yes let's go เอาตัวรอดเหรอ Survival เก้าสิบเก้า วัน Blinding in อะไรยังไม่ทันอ่านเลยเฮ้ยกระต่ายเหรอนะอะไรอะ เขาบอกว่าเราต้องไปตัดไม้เหรอเขาบอกว่าแคมป์เอ่อตัดไม้อะเอาไม้มาใส่ไฟอะผมแม่งเอ๊ะมันจะใส่อะไรข้างหนาวะแล้วผมจะเอาแอคอันนี้แอคผมมีแอคโหวิธีการตอกแบบโบราณมากครับผมโอ้ลากทีละดุนใส่ลงไปไอ้หนูช่วยๆกันครับผมช่วยๆกันไอ้หนูอะไรเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมี Dino Kid เหรอคือเด็กหายเหรอเด็กหายเด็กสูญหายเหรอ Dino Kid ช่างมัน เอาไฟไปจุดก่อนแล้วกันนะไม่รู้เหมือนกันทำอะไรไม่เห็นจะมีอะไรเลยถุงเหรอ สับหัวแม่ง <laughs> เอามาเป็นอาหารกับผมคุณต้องเป็นอาหารนี่คือผมว่านะเราต้องมีอาหารไว้เพื่อดำรงชีวิตอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ถ่านไม่ใช่เหรอแล้วไม่ใส่ลงไปอ่ะ โอ้โห ทีเดียวพอผมใส่ถ่านก้อนเดียวอิ่มเลยแย่แล้วไม่มีอะไรหรอกมั้งคืนแรกจะมีอะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย bro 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 what is it here
It's my that's my dad, bro.
That's you ว้าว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 อะไรวะมันบอกว่าพ่อมันเหรออ๋ออีกสี่นาทีเอ้ยอีกสองนาทีอีกสามนาทีมันก็จะมืดโอเคโอเคเรามีเวลาแค่นั้นปะอ่ะอยากได้เหรอผมมีนะนี่ไงพี่กระหารกระต่ายพี่กระต่ายลืมเลย <laughs> ของโปรดอืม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 กลางคืนกำลังมาโอเคเบา ว้าวว้าวหอกทุกคนสับหัวกระต่ายสองทีสับหัวกระต่าย <laughs> อ๋อเราต้องคนเด็กที่หายไปได้รับการช่วยเหลือแล้วตอนนี้ก็คือเราต้องหาเด็กพวกนี้ใช่ไหมโอเค อ๋อนี่ไงมันมีบอกอยู่ ปะงั้นเดี๋ยวเราไปหาเด็กกันดีกว่ามันเขาบอกว่าอยู่ในป่า อยู่ในถ้ำที่มีแบบวิ่งอ่ะฮะเดี๋ยวไปดูดิ ไปดูก่อนไปหาเด็กก่อนนะผมเดี๋ยวอีกกี่นาทีอีกสองนาทีครึ่งจะมืดเดี๋ยวเราต้องไปหาเด็กโปกเอ้ยหมาป่าร้ายแรงไหนถ้ำอ่ะนี่เหรอ ไหนอ่ะ เอ้ยหมาป่าไล่สองตัว แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะกลัวเหรอ ว้ากับดักผีโอ้ย โอ้ยผมจะแตก เพื่อนแล้ว ช่วยด้วยโอ้ยเพื่อนแม่งเอ้ากูจะตายจริง กูจะตุยช่วยด้วย โอ้โห ว้า ชีวิตใหม่ โลบาก โอ้ เอ้ยเอ้ย ช่วยได้ไหมอ่ะเอ้ยช่วยได้นี่หว่าขอบคุณครับ โอเคผมจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังละ เฮ้ยนี่ไงหนังหมาป่า เก็บเลยแล้วกัน มันเกลียดแสงทั้งหมดไฟฉายอ๋อผีมันเกลียดแสงโอเคโอเค มืดแล้วแล้วฝนตกด้วยแล้วเราไม่ทำหลังคาแบบเพิงอ่ะแล้วเราอยู่ตั้งนานแล้วไม่ทำหลังคาทำไมวะครับดีเราไม่มีหลังคาแล้วทำไมเกมมันไม่ให้เราสร้างหลังคาวะแบบ กันไง ดูดิเราสร้างได้ทั้งที่เก็บไม้ชั้นวางแล้วทำไมมึงไม่ให้กูสร้างหลังคาวะ เนี่ยเรดาร์สร้างไว้ทำไมถ้ามึงไม่ให้กูสร้างหลังคา มันบอกให้วิ่งหายไปปลาหมึก อ๋อ โดนเด็กจับไปขังอยู่ในประตู อ๋อมันโดนขังไปเหรอโดนโดนขังใช่ไหมเราต้องเราต้องหากุญแจก่อนไหมเนี่ยโอ้ยมั่วว่ะ เฮ้ยผมนี่ไง เอาเจอแล้วเหรอหรืออะไรไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยของนี่หว่า เฮ้ยอะไรอะ ไฟฉายนี่เก็บเลยมีอยู่แล้ว เฮ้ยมันห้องที่ไอ้ผีนั่นเก็บเด็กเอาไว้นี่เราเจอแล้วไม่ใช่เหรอคนหนึ่งกลับไปแคมป์ไฟดีกว่าวะเฮ้ยน่าอะไรอะ เฮ้ยผมเจออะไรด้วยทุกคน fairy เหรอนางฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับนางฟ้านางฟ้าขายอะไรอะนางฟ้าบอกว่าเอาดอกไม้ให้กูยี่สิบอันแลกกับเมล็ดพันธุ์เบอร์รี่เหรอเราไม่ต้องการเมล็ดพันธุ์นะผมเรามีสัตว์ป่าเยอะแยะเราฆ่ามีฆ่าเอานี่อ้าวเฮ้ยมีคนตาย คุณต้องใช้ผ้าพันแผลทางการแพทย์โอ้แล้วใครมีผ้าพันแผลบ้างอ่ะกลุ่มลึกลับกำลังมุ่งหน้าไปที่แคมป์ไฟของคุณ เฮ้ยอะไรอ่ะเอามาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ ว่ามันไม่ใช่มาแบบเอ้ยไม่ใช่แล้ว น้องบ้าวโอ้น้องบ้าวโอ้ ตีแม่งเลยหืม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  มาดิมาดิมาดิโอ้โหตัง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 เก็บก่อน นี่ผ้าพันแผลปะอะไรเนี่ย เฮ้ยแล้วมีใครสามารถช่วยเพื่อนได้บ้างนี่ไม่มีเลยนี่ผ้าพันแผลเผาแม่งเลยอืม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 มานี่มาอืมอืมอืม มานี่มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ก็คือการเล่นกับศพพ่อค้าขนสัตว์มาถึงแล้ววันนี้โอเคมาแล้วพ่อค้าผมพร้อมแล้วผมเตรียมขนสัตว์ไว้พ่อแล้วนี่ครับผมสนใจไหมพี่อะไรวะอ่าพี่เอาดิหยิบไปเลย
ขอไหมพี่ เฮ้ยเอาให้ทำไงอ่ะยืนเหรอยืนรออ่ะยืนรอ เขาเช็คสภาพให้เช็คสภาพอยู่ เอ้ยจ๋า ไฟดับแล้วคุณไม่ปลอดภัยต่อไปชิบหายแล้วแล้วไม่มีใครใส่ไฟเลยอ่ะผมกำลังจะเทกับคนเนี้ยมันไม่เอาไงเฮ้ย เอาไปดิเนี่ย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  ขนสัตว์เนี่ยแม่งไม่แดกไงวะ เกมบั๊กเหรอ ผมอยากได้ของดีอ่ะพี่ นี่ไงขนสัตว์ป่าไม่เอาอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย อ่ะไม่พอใจเอาไปให้หมดเลย หาเนี่ยได้ละกระสอบดี เออแค่นั้นแหละอะไรเฮ้ยพี่เบ้าอะไรวะน่ะตัวอะไรวะเฮ้ยช่วยด้วยมาดิอืมย่าย่าย่าหน้าสวยมากขอบคุณเพื่อนโอ้โหนี่เรายังตามหาคนนี้ไม่เจอเหรออ่ะผมต้องตามหาคนเดียวแกเขาบอกว่าไอเด็กเนี่ยมันเข้าไปในถ้ำอ่ะดูเนื้อเรื่องก่อนมันกำลังสาวหนาความประหลาดของมันเข้าไปในถ้ำแล้วกำลังเห็นเขาว่าวิ่งแล้วโดนผีจับไปอยู่ในห้องขังนั่นแหละเพื่อนเราก็เดินเบ้ออยู่กลางคืนกำลังมากบต้องการอาหารในตอนกลางคืนนี่ไงเฮ้ยอ๋อแต่มันไม่ไม่มีใครเปิดเลยคือผมไม่เข้าใจอ่ะคือยังไงงงเฮ้ยเสื้อคลุมหนังเหรอใส่เลยเสียงอะไรวะเสียงอะไรอ่ะสวัสดีครับอ๋อเฮ้ยโอ้ยหมากัดตูดและวิ่งเลยแล้วกันชิบหายมันรู้สึกไม่ดีว่ะไปละหนีก่อนค่อยมาพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามก็ยังงงอยู่เฮ้ยนั่นเพื่อนนี่โอ้ไอคนนี้มันตัวตึงเลยนี่หว่าเฮ้ยผมหนาวอ่ะผมต้องทำยังไงอะถ้าผมหนาวอ่ะผมไม่อยากตายโอ้ดูเพื่อนดิมันเติมเหลืออะไรวะน่าดูปืนมันดิช่วยด้วยเพื่อนโอเคโอ้โหเก็บผมใส่ถุงเลยเหรอตึงเกินช่วยด้วยครับพี่โอ้ขอบคุณมากครับโอ้ยโอ้มันมาอีกแล้วอ่ะมันมาอีกแล้วโอ้โหมาดิมันจะบวกเฮ้ยอะไรอะอะไรมึงเหงือไปดิเฮ้ยมันมีธนูมาดิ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 จะยืนทำไมอ่ะไปช่วยดิโอ้ fuck รอเพื่อนก่อนเลยเอ้ยตรงนี้บึ้มเลยว่ะเพื่อนระวังนะนี้อะไรของมันวะตายหมดเลยปะเนี่ยเหลือคนนึงเอ้ยเหลือเหลือพี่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 ตัวตึงชุบด้วยพี่โอ้มันบอกว่าอ่า bandage หมดทำไมดีล่ะเนี่ยหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมนะผมก็ได้รอหาให้มันหา bandage ให้แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีให้นะทุกคนนะก็สุดท้ายผมก็ยอมแพ้ออกเกมกันหมดเลยนะทุกคนนะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วนะบาย